มีข่าวใหญ่มาว่าตัว Binance เนี่ยเขาจะ convert เหรียญพวก USDC Stablecoin ต่างๆเนี่ยครับ USDP TUSD เนี่ยกลายเป็น BUSD ไปเลย ตรงนี้หลักๆมันมีเหตุผลยังไงบ้างครับออดี
อ๋อโอเคครับ ก็จากที่พี่กอบอกเมื่อกี้นะครับ ก็ทาง Binance ได้ประกาศ swap เหรียญเหล่านี้ USDC USDP ถือว่า TUSD ให้กลายเป็น BUSD ทั้งหมด ในตอนนี้ทางกูรู Twitter หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะก็พากันคาดเดาต่างๆนาว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้อง convert เป็น BUSD จริงๆ เหตุผลหลักๆ ในตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศแน่ชัดครับ แต่ว่าผมมองว่าถือเป็นการเปิดศึกครั้งใหญ่ของ Binance เลยครับ เพราะว่าในตอนนี้ถ้าเราเทียบมูลค่าตลาดของ Stablecoin ทั้งหมดครับพี่ก๊อฟ USDT อยู่อันดับหนึ่งนะของ Tether แล้วก็ USDC หรือว่าของ Circle ร่วมกับ Coinbase เนี่ยอยู่อันดับ สอง แล้วก็ทาง BUSD เนี่ยอยู่เป็นอันดับ สาม ครับ ซึ่งการ convert เนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ถือ Spot อยู่เนี่ยทั้งสามเลยเนี่ยก็ถูก convert เป็น BUSD ทั้งหมดเลย หรือว่าใครที่มีการฝาก saving ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง Binance เนี่ยไม่ว่าจะเป็น USDC USDP TUSD เนี่ยก็ถูกจะถูก convert เปลี่ยนเป็น BUSD ทั้งหมดเลย รวมถึงคู่เทรดที่มีการเทรดใน สาม คู่เนี่ยก็จะถูก list ออกจากกระดานเทรดด้วยครับพี่ก๊อฟก็จริงๆอ่ะผมส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวนะครับมองว่าเป็นการประกาศศึกครั้งใหญ่แล้วก็ต้องรอดูว่า ทาง USDC เนี่ยซึ่งเป็นม้ามืดอันดับสองเนี่ยเขาจะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมตรงนี้ก็ต้องรอดู แล้วพี่ก๊อฟมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ การกระทำครั้งนี้ของทาง
จริงๆ
Binance
มองว่าเป็นการเดินหมากที่ดีนะครับ เพราะ Binance เนี่ยเขาเป็นกระดานเทรดที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ว่าตัว BUSD เนี่ยถ้าเทียบกับสัดส่วนเนี่ยกับ Market Share กับตัวอื่นๆนะถือว่ายังไม่เยอะเท่าที่ควรทั้งที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของกระดานเทรด ตรงนี้เขาก็เลยต้องเดินหมาก และตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของตัวระบบนิเวศ Ecosystem ด้วย เพราะ BUSD เนี่ยมันก็ Binance ก็จะมีตัว บี เอ็น บี ใช่ไหมครับ ถ้าโอนเงินในจาก
ครับผม
BUSD ไปในพวก Binance Smart Chain เนี่ยมันฟรีค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับออดี
อ่าใช่ครับ
ตรงนี้ก็ ใช่เป็นการส่งเสริม เราจะเห็น move หลาย ๆ อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเทรด Ethereum BUSD ใช้ BUSD เนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเทรด Bitcoin ไม่เสียค่าธรรมเนียม ตรงนี้เขาเป็นการกระตุ้น ให้แบบคนมาใช้ตัว BUSD ให้มากยิ่งขึ้นครับ เป็นการเป็นการแรงจูง
ใช่ใช่ครับผม ซึ่งการเปลี่ยนครั้งนี้ผมมองว่าในอนาคต BUSD อาจจะมีโอกาสที่ Market Cap จะมากขึ้น แล้วก็รวมถึงการส่งเสริมระบบนิเวศของใน Binance ที่พี่ก๊อฟกล่าวเมื่อกี้ครับผมอาจจะทำให้การใช้งาน BUSD เพิ่มมากขึ้นครับ